ห้ามเอาขนมมาขายในออฟฟิศ
ทำไมคุณปุ๋มทำแบบนี้คะ ทีเมื่อวานคุณปุ๋มยังเอาคุกกี้เข้ามาขายได้เลยแล้วทำไมฉันถึงจะเอามาขายบ้างไม่ได้
นี่แกกล้าเปรียบเทียบคุกกี้ของฉันกับขนมบ้านนอกของแกเหรอไม่สำเนียกตัวเองเลย
ทำไมคุณปุ๋มพูดแบบนี้ล่ะคะ
แล้วยังไง เป็นแค่แม่บ้านบ้านนอกบ้านนอกกระจอกกระจอกกินแต่ของเหม็นเหม็นส้มตำปูปลาร้าของฉันต่ำแบบนั้นมีแต่พวกบ้านนอกเขาแหละกินกัน อ๋อฉันขอสั่งไว้เลยนะห้ามเอาของฉันต่ำแบบเนี้ยเข้าออฟฟิศอีกแค่คิดก็จะอ้วกแล้ว แหวะ
ของกินมันแบ่งแยกได้เหรอคะว่าอะไรสูงอะไรต่ำ
คุณอันคะ เกิดเรื่องในออฟฟิศแล้วค่ะ คุณอันรีบไปดูดีกว่าค่ะ
งั้นฉันฝากคุณก้อยตรวจเอกสารให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แม่บ้านจนๆอย่างแกจะไปรู้อะไรกินแต่ของต่ำๆไม่มียาซื้อกินของแพงเหมือนฉันหรอก
ไม่ใช่ไม่มีปัญญานะคะแต่ฉันเลือกกินของที่ตัวเองชอบมากกว่า
หรอจะอะไรก็ช่างรีบเก็บขนมบ้านนอกของแกได้แล้ว
นี่นะคะ
ฉันเห็นแล้วค่ะ คุณก้อยกลับไปทำงานของตัวเองต่อเถอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ คุณบุ๋มเป็นคนโยนลงพื้นคุณบุ๋มก็เก็บเองสิคะ
ที่แกเป็นแม่บ้านฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำถ้าแกไม่ทำฉันจะไล่แกออก
ใครจะไล่ใครออกเหรอคะ
ก็อีแม่บ้านนะคะเอาขนมมาขายแต่ดันทำหล่นลงพื้นแล้วไม่ยอมเก็บไม่รู้จักหน้าที่ตัวเอง
ถึงแม่บ้านเขามีหน้าที่ทำความสะอาดบริษัทก็จริง แต่คนที่ทำของหล่นคือคุณปุ๋มไม่ใช่เหรอคะ แล้วแบบนี้ใครกันคะที่ควรจะเป็นคนเก็บ
ก็แม่บ้านไงคะ ถึงฉันทำหล่นเขาก็ควรเก็บอยู่แล้วเพราะเป็นหน้าที่ของเขา
ทำเองก็เก็บเองสิคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆหัดทำด้วยตัวเองบ้างสิคะ หรือว่าคุณขี้เกียจแล้วมาอ้าง ว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่นเขา
เราจ้างเข้ามาทำความสะอาด ไม่ว่าจะสกปรกจากใครเขาต้องเก็บอยู่แล้วแต่ถ้าคุณอันอยากให้ฉันเก็บฉันเก็บได้ค่ะแต่ต้องไล่อีนี่ออกก่อน
นี่คุณจงเกียรติจงชังอะไรแม่บ้านเขานักหนา เอะอะก็จะไล่เขาออกอย่างเดียว
ก็อีแม่บ้านคนนี้ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ดี อ๋อ คงเป็นเพราะเป็นพวกบ้านนอกไร้การศึกษา เลยฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
เหรอคะ แต่ฉันว่าตอนนี้คนที่ดูรายการศึกษาเนี่ยเป็นคุณมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเรียนสูง หรือว่าเรียนน้อย ก็ควรจะมีพื้นฐานสามัญสำนึก และก็ให้เกียรติคนอื่นบ้างสิคะ แต่การกระทำและคำพูดของคุณวันเนี้ย ทำให้ฉันได้เห็นธาตุแท้ ของคุณ ว่าเป็นคนยังไง
คุณอันคะ
พอเถอะค่ะ ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคุณ ฉันจะหักเงินเดือนคุณ โทษฐานที่ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน และสร้างภาระให้คนอื่น และต่อไป ถ้าฉันยังเห็นพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วก็ ฉันจะลงโทษคุณให้หนักกว่าเดิม เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หัวหน้าที่ดีต้องตัดสินอย่างยุติธรรม ผิดต้องโดนลงโทษ ทำดีต้องได้รับคำชื่นชม